สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับ ก็เนี่ยเห็นข้อความที่หน้าตรงนี้เลยป่ะเห็นป่ะหัวฉีด 5 นาทีที่ผ่านมาเขาเขียนว่าขอไมนาทอยืนในป้อม 5 นาทีไม่ตายนะครับ ขอไมนาทอ ยืนในป้อม 5 นาทีไม่ตาย 5 นาทีไม่ตายเมื่อ 5 นาทีที่แล้วครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วน้องขอมาต้องเล่นว่ะมันต้องเล่นว่ะ เราเล่นหมดนี่เลยครับ มนุษย์กับ AI ครับ โอ้ เยอะอะไม่เอาอะเสียเวลาครับหมดกำหนดเองเลยครับยืนในป้อม 5 ทีไม่ตายนี่ครับเพิ่มคอมให้ 5 ตัวเลยครับ กดเข้าเริ่มเกมเลยครับ เลือกไมโนทอร์ก่อนครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับยืนในป้อม 5 ทีไม่ตายนะครับ ทำไมมันช้าจังอ่ะรอ 10 วินะครับ 9 8 7 6 5 นะครับ 4 3 2 1 0ก็เริ่มเกมแล้วครับฝั่งตรงข้ามมีไทเกียวนะครับมีอาคายมีไลลามียุนเจ้ามีบูโน่นะครับเราก็มีไมโนทอร์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเล่นกับบอทก็ได้ครับจุดประสงค์ก็คือต้องการยืนในป้อม 5 ทีโดยที่ไม่ตายนะครับเพราะว่าหัวฉีดเขาขอมานะครับหัวฉีดเนี่ยเป็นน้องในกลุ่มไลน์ที่อยู่กลุ่มไลน์18 บวกนะครับ
To Mobile Legends!
เราก็เริ่มเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกเราต้องเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็ออกเพิ่มเลือดนะครับเวลาเรายืนอยู่ในป้อมเนี่ยเราจะได้เพิ่มเลือดได้นะครับนี่ครับเริ่มจับเวลาเลยครับนี่14 วินะครับนี่เราก็ยืนเพิ่มเลือดนะครับ นี่ครับผ่านไป18 วิแล้วยังไม่ตายเลยนะครับเนี่ยดูครับยังยืนอยู่ในป้อมยังยืนนิ่งเลยครับเห็นป่ะ24 วิผ่านไปเราก็ยังไม่ตายนะครับโอ้โห5 ทีนี่แม่งกระจอกครับเนี่ยยืนหิวเลือดอีกครับดูเลือดยังไม่ลดเลยครับเนี่ย ผ่านไป30 วิแล้วเลือดยังไม่ลดเลยเป็นไปได้ไงครับ นี่ครับมีเวทรักษาอีกครับกดฟื้นฟูโอ้โหกดฟื้นฟูได้ด้วยนะครับแล้วก็หิวเลือดเข้าไปอีกนะครับ ผ่านไป40 วิแล้วนะครับแล้วก็กดเพิ่มเลือดนะครับ มีคนถามว่าพี่มึงเล่นอะไรก็เขาบอกว่ายืนในป้อม5ทีไม่ตายเนี่ยพี่ก็ยืนในป้อมนะครับพี่ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยนะครับน้องขอมาอย่างนี้จริงๆครับยืนในป้อม5ทีไม่ตายกดหิวเลือดเข้าไปอีกครับเป็นไงครับ เนี่ยครับใครอยากเจอหัวฉีดนะครับก็แอดไปได้นะครับหรือว่าใครไม่พอใจนะครับเรื่องยืนในป้อม5ทีไม่ตายครับ เม้นด่าหัวฉีดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับด่ามันเข้าไปครับให้พี่ทำคลิปส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับยืนในป้อม5ทีไม่ตายครับเนี่ยพี่ก็ยืนเห็นเลยเนี่ยผ่านไป1นาที18 วิเลือดยังไม่ลดสักหยดเลยนะครับโอ้โหทำไมมันถึกอย่างนี้ครับไมโนทอร์ สงสัยต้องไปหัดเล่นแล้วครับไมโนทอร์มันถึกอะไรขนาดนี้นะครับยืนในป้อมเนี่ย1นาที30วิแล้วยังไม่สะเทือนแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วพี่ก็จะบ่นให้ฟังไปเรื่อยนะครับก็หัวฉีดนะครับก็อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับก็จะช่างตั้งกลุ่ม18บวกพี่มีกลุ่ม18บวกอยู่หัวฉีดจะอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับเป็นแกนนำเล่น55ตีนเองในกลุ่มไลน์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับใครไม่พอใจคอมเมนต์ด่ามันใต้คลิปนี้เลยครับนี่ครับผ่านไป2นาทีแล้วครับเกือบ2นาทีแล้วพี่ก็ยังไม่ตายนะครับเนี่ยยังยืนหยัดเบเบนะครับโอ้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมาเดินเข้ามาดันป้อมเนี่ย เต็มเลยครับเห็นป่ะศัตรูวิ่งวนไปวนมากันเต็มเลยนะครับเหมือนกับปลาฉลามกำลังบินว่ายอยู่รอบเกาะนะครับเราก็เป็นไมโนทอร์ที่ยังยืนหยัดอยู่ในป้อมยังไม่ตายนะครับ5ทีนะครับ เหลือเวลาอีก3นาทีครับเราจะดูว่าอีก3นาทีเนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะครับถ้าเรายืนได้อีก3นาทีนี่กดฮิวเลือดกดฟื้นฟูนะครับ นี่ครับตีป้อมนะครับตีครับตีครับโหป้อมก็ถึกเหลือเกินครับตีเข้าไปก็เลือดไม่ลดนะครับก็ตีต่อไปครับตีต่อไปครับตีเข้าไปครับ กดฮิวเลือดก่อนครับเดี๋ยวตายครับกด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 หัวต่อครับกดแล้วหัวต่อครับหัวต่อครับ โหนี่เลเวลเรายังไม่ไปไหนเลยเนี่ย นี่ขนาดเลเวล1ยังแท้งขนาดนี้นะครับนี่ถ้าเกิดเลเวล15นี่จะแท้งขนาดไหนครับ หิวเลือดเข้าไปครับหิวเข้าไปครับ กดฟื้นฟูก่อนครับกดฟื้นฟูครับตีป้อมเข้าไปครับ skill 1ครับ เดี๋ยวออกเกาะก่อนครับออกเกาะป้องกันก่อนครับเดี๋ยวไม่ถึกครับซื้อเกาะมา1ตัวครับยืนหิวเลือดครับหวดป้อมครับหวดป้อมนะครับ นี่ผ่านไป3นาทีแล้วครับเรายังยืนหยัดอยู่ได้นิ่งๆนะครับ หวดเข้าไปครับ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  หิวเลือดครับหิวเลือดครับ แหมป้อมทำไมมันถึกอย่างนี้แล้วทำไมไมนาทอถึกกว่าป้อมครับยิงไม่เข้าแล้วครับหวดมันเข้าไปครับตีเข้าไปครับ3นาทีกว่าแล้วครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเราจะได้แล้วนะครับสำหรับไมนาทอร์นะครับยืนป้อม5ทีไม่ตายครับ ตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับยังยืนหยัดตีป้อมอยู่ครับนี่ถ้าได้เลเวล4นี่กด ulti ใส่ป้อมแน่นอนครับ หิวเลือดครับ skill 1ครับ regen ครับ นี่เราได้เกาะใกล้ได้เกาะนักรบอีกตัวครับเดี๋ยวรอเลยครับรอซื้อครับไม่เป็นไรครับเราถึกอยู่แล้วครับเราไม่ตายครับยืนเลือกของคาป้อมยังได้เลยครับนี่ครับ กดซื้อแล้วครับก็หวดเข้าไปครับหิวเลือดครับตีเข้าไปครับ3นาทีจะ4นาทีแล้วครับยังไม่ตายอ่ะเป็นไงล่ะ หัวฉีดนะครับนี่เอาไปเล่นตามได้เลยนะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ นี่พี่อัดคลิปให้ดูเลยนะครับอดใจไม่ไหวจริงๆครับ เห็นน้องคอมเมนต์มาขนาดนี้พี่จะไม่จัดให้ได้ยังไงนะครับ
Our turret is under attack.
4นาที9วิแล้วครับยังยืนหยัดอยู่ได้ครับ ป้อมก็เลื่อนไม่ลดสักทีครับเราก็ตีอยู่นานแล้วครับไม่รู้เป็นอะไรครับสงสัยเกมมันจะบั๊กครับโอ้ไทเกียววิ่งเข้ามาครับไม่ได้ครับเราต้องยืนหยัดอยู่ในป้อมครับออกไปจากป้อมไม่ได้ครับโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วไงเกือบแล้วไง เกือบตายแล้วไงหิวเลือดก่อนครับหิวเลือดก่อนครับ4นาที30วิแล้วครับยังไม่ตายครับ เป็นไงล่ะ เมื่อกี้บูโน่นี่เตะบอลอัดมายังไม่สะเทือนนะครับ ทั้งป้อมทั้งบูโน่นี่ทำอะไรเราไม่ได้เลยครับ ไทยกงไทยเกียวนี่กระจอกไปเลยครับ4 นาที 40 วิแล้วครับ ยังยืนหยัดอยู่ครับ ยังหวดเข้าไปครับ หวดเข้าไปหวดเข้าไปครับ หวดเข้าไปกดเวทรักษาด้วยนะครับ กดฟื้นฟูอีกครับ แล้วก็หิวเลือดเข้าไปนะครับ นี่ครับหวดเข้าไปครับหวดเข้าไปอีก3วิครับ2วิครับ1วิครับโอ้โหหมดเวลาครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ หัวฉีดครับถึกสมใจหัวฉีดยังครับ5 นาทีอยู่ในป้อมไม่ตายนะครับ ยังมีเวลามาพากมีเวลามาพูดอีกนะครับ เดี๋ยวจะแถมให้หัวฉีดอีกหนึ่งดอกนะครับ วิ่งเข้าไปในน้ำพุเลยครับนี่หัวฉีดครับกำลังวิ่งเข้าไปเลยครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ไม่ตายนะครับ หัวฉีดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ใครไม่พอใจหัวฉีดนะครับ คอมเมนต์ด่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Our turret has been destroyed.